ข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็งนาต้นเตี้ย แต่ก็ดีระแค่ที่ไม่หวั่นหวั่นไหว ทนหนาวได้หมดห่วงผลผลิตสูง ถึกใจทนทานไทยชาวนา ชาวนาภาคอีสานคักแท้นาไก่ทองคำคิดชื่อเจ้าของแท้ใช่ไหม ทุกกระสอบต้องมีโลโก้ชัดเจน กระสอบสีแดงแท้แน่นอนแน่ ไก่ทองคำคิดชื่อเจ้าข้าวนี้ดี ต้นเตี้ยแต่ก็ดี
ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับนี้เราอยู่กันที่ตลาดบ้านเขื่อนอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเฮียอู๊ด แจ้งพิกัดที่ตั้งร้านเครือข่ายไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับวันนี้ก็ถึงคิวของสาขาบ้านเขื่อนนะครับอำเภอ โกสุมจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งร้านไทยเจริญพาณิชย์ของเรานี่ก็อยู่นะกระจายทั่วตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยโสธรนะครับครอบคลุมพื้นที่นาปรังของภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้าวนาปรังข้าวนาปีไทยเจริญเราจะมีความถนัดแล้วก็เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับมีสายพันธุ์ ที่แตกต่างสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับในท้องตลาดนี้กันเป็นอย่างมากนะครับวันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาแจ้งพิกัดให้ แฟนคลับแล้วก็ลูกค้าที่ทำนาข้าวกันได้รับทราบกันว่าไทยเจริญพาณิชย์ของเรานี่มีที่ตั้งอยู่ที่ไหนได้บ้างเพื่อที่จะสะดวกในการไปหาซื้อหรือว่าจับจ่ายใช้สอยสินค้าของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับซึ่งโดยเฉพาะพันธุ์ข้าวปลูกนะครับซึ่งการถ้าวิ่งมาที่สาขาหลักที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่จะเป็นการไกลเราได้บริการเอาไปให้อยู่กับใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องที่ทำนาข้าวในเขต สามสี่ จังหวัดอีสานตอนกลางเนี่ยนะครับครับเดี๋ยววันนี้เราก็ จะไปรู้จักกับ เท่าแก่สาขาบ้านเขื่อนกันเลยนะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่นะครับนี่นะครับเราก็อยู่กับเท่าแก่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาบ้านเขื่อนนะครับเดี๋ยวให้ทางเท่าแก่แนะนำตัวหน่อยนะครับว่าที่สาขาบ้านเขื่อนเนี่ยถ้าลูกค้าจะมาหาเนี่ยพิกัดตั้งอยู่ตรงไหนมีอะไรเป็นจุดสังเกตเดินทางมาอย่างไรกันบ้างนะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ เจ๊ปูสาขาบ้านเขื่อนนะคะ จำหลักง่ายๆคืออยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านเขื่อนประถมนะคะ เดินทางมาจากขอนแก่นก็มาจากกู่ทองก็ทะลุมาบ้านเขื่อนได้เลยเส้นบ้านเขื่อนได้เลยนะคะ
ครับผมอ๋อก็คือมาถึงถ้ามาจากขอนแก่น
อ่า จ้า
เจอบ้านกู่ทองเลี้ยวขวามาเลย
จ้าตรงมาเลย
อ่าตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอตลาดบ้านเขื่อน
ค่ะ ค่ะ
ร้านเจ๊ปูก็อยู่ซ้ายหรือขวามือครับ
ขวามือหน้าโรงเรียนบ้านเขื่อนเลยค่ะตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนบ้านเขื่อนเลยค่ะ
อ๋ออยู่ขวามือตรงข้ามกับโรงเรียนประถมบ้านเขื่อน
ค่ะ
อ๋ออันนี้ถ้ามาจากกู่ทองนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าวิ่งจากอ่าขอนแก่นถึงเชียงยืน อันนี้มายังไงครับถ้าจากเชียงยืน
ถ้ามาจากเชียงยืนก็ถึงไฟแดงปุ๊บให้เลี้ยวเลี้ยวขวาเหมือนกันค่ะ
อ๋อถ้ามาจากขอนแก่นถึงเชียงยืน
จ้า
ถึงสี่แยกไฟแดงนะครับ
ค่ะให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้ามาเลย
ค่ะ
ประมาณกี่กิโลครับจากเชียงยืน
สิบสองกิโลค่ะ
ประมาณสิบถึงสิบสองกิโล
ค่ะ
เจอตลาดบ้านเขื่อนนะครับวิ่งมาเรื่อยๆพออยู่ทางซ้ายมือ
อ่า
อ่าอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนประถมบ้านเขื่อน
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือนะครับก็คือสาขาบ้านเขื่อนนะครับชื่อเจ๊ปูหรือแถวนี้เขาเรียกกันเจ๊อะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ เจ๊อ้วนค่ะ
เจ๊อ้วน <laughs> นะครับอันนี้ก็แซวน้องนะฮะ
อ่า
ครับก็ที่สาขาบ้านเขื่อนนะครับมาไม่ยากมาง่ายเลยนะครับจากเชียงยืนมาถึงบ้านเขื่อนก็ประมาณสิบถึงสิบสองกิโลอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ
ตรงข้ามกับโรงเรียนประถมบ้านเขื่อน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้ามาจากโกสุมนะครับเราก็วิ่งจากโกสุมมาเลย
ค่ะ
ถึงสามแยก
เลี้ยวซ้าย
บ้านเขื่อนเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายเสร็จอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงข้ามกับโรงเรียนประถมบ้านเขื่อนอันนี้ก็มาเจอเลยนะครับก็เจอเจ๊ปูหรือเจ๊อ้วนอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดค้นหาทาง
ค่ะ
จี พี เอส ล่ะครับต้องมีค้นหามี
มีไทยเจริญบ้านเขื่อนค่ะโชว์อยู่ค่ะ
อ๋อให้เขียนว่าไทยเจริญพาณิชย์
บ้านเขื่อน
บ้านเขื่อนอ่า
ค่ะโชว์เลย
ก็จะขึ้นมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นที่ตั้งเป็นพิกัดของร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาบ้านเขื่อนนะครับวันนี้ก็มาจังหวะพอดีเลยนะครับอ่ามีสินค้ากำลังมาลงกันเดี๋ยวเราจะถามเจ๊ปูเลยว่า
ค่ะ
สินค้าที่กำลังมาลงตอนนี้นี่เป็นสินค้าอะไรทำไมวันนี้เอามาหนึ่งสิบล้อเลยนะครับครับ
ค่ะ
อ่าเป็นอะไรครับตอนนี้
เป็นไก่พันข้าวไก่ทองคำแปดเก้าสามเดือนค่ะ
อ่าทางนี้เลยนะครับ อ๋อตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับเป็นอะไรครับตัวนี้
เป็นข้าวสามเดือนไก่ทองคำแปดเก้าค่ะ
ครับผม
กระสอบสีแดงนะคะมีโลโก้ไก่ตรงนี้ด้วยค่ะนี่คือของแท้นะคะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้าอันโด่งดังเรามาคุยกันนิดนึงนะครับว่าทางสาขาบ้านเขื่อนเนี่ยสายพันธุ์ข้าวปลูกนะเนื่องจากร้านไทยเจริญเราเนี่ยมีความโดดเด่นเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวปลูกเอามากๆเลยนะครับถ้าอยากรู้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวปลูกการทำนายังไงให้ได้ไร่ละตันถึงไร่ละตันแปดเนี่ยเดี๋ยวมาปรึกษาที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาได้เลยวันนี้เราอยู่กับเจ๊ปูที่สาขาบ้านเขื่อนกันนะครับเรามาดูกันว่า
ค่ะ
พันธุ์ข้าวปลูกที่สาขาบ้านเขื่อน สายพันธุ์ไหนตราไหนที่ขายดีที่สุดดูซิว่าจะเป็นเหมือนสาขาที่ผ่านๆมากันไหมครับครับอ่าช่วงพันธุ์ข้าวปลูกในบ้านเขื่อนนี่หรือละแวกแถวนี้นี่ ยี่ห้ออะไรหรือตราอะไรที่เขานิยมปลูกกันมากครับ
ไก่ทองคำแปดเก้าค่ะ
อ๋อไก่ทองคำแปดเก้าเลย
ค่ะ
โอ้โหไม่ผิดคาดมาอันดับหนึ่งอีกแล้วนะครับไก่ทองคำแปดเก้า
ค่ะ
เป็นยังไงทำไมคนตอบรับกันดีจังเลยขึ้นทั้งๆที่ว่าเขตนี้สมัยก่อนนี่ก็จะเป็นพวกข้าวอายุยาวสี่เก้าพิษโลกกันแต่ครั้งนี้ทำไม หันมาใช้ไก่ทองคำแปดเก้ากันครับ
เพราะเป็นอายุสั้น แต่กอดี
อ๋อ หนึ่งอายุสั้นอ่าแล้วอะไรอีกครับ
แต่กอดี
แต่ก็ดี
ผลผลิตสูงค่ะ
ผลผลิตสูงสูงสุดเคยได้เท่าไหร่
ค่ะ ตันหกค่ะ
ตันหกโอ้โหมาตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
มีแต่ตันขึ้นเลยนะครับแต่ละตันแต่ละสาขานี่มีแต่
ค่ะ
หนึ่งพัน กิโลขึ้นไป
ค่ะ
นะครับอย่างบ้านควาวนะเสลภูมิก็ตันแปดเมื่อวานก่อนก็โกสุมตัน เอ่อโกสุมนี่ตันหกนะมาที่นี่ก็
ตันหกค่ะ
ตันหกพอๆกันนะเพราะพื้นที่อยู่ใกล้กันห่างกันประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบกิโล
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ตันหกสูงสุด
ค่ะ
โอ้โหเก้าสิบวัน
เก้าสิบวัน
อ่าแล้วก็ สภาพอากาศปีนี้นี่หนาวเย็นเอามากๆทางนี้เป็นไงครับทนหนาวไหมครับพันนี้
ทนหนาวค่ะ แล้วก็
ทนหนาว
แต่ว่าจะยืดเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันหนาวจัดก็จากเก้าสิบวันก็จะเป็นหนึ่งร้อยวันค่ะ
อ๋อก็คือพอเจอกระทบหน้าหนาว
ค่ะ
นะที่ปลูกกันในเดือนพฤศจิกาธันวามกรานี่จะยืดไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ วัน
ค่ะ
อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นกับทุกสายพันธุ์เกี่ยวกับสภาพอากาศ
ค่ะ
เรามาดูกันนะครับ พันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้ามีวิธีการดูแลรักษากันอย่างไรนะครับที่จะทำให้ผลผลิตได้ไร่ละตันห้าตันหกเหมือนทางบ้านเขื่อนหรือสาขาอื่นที่ได้ผลผลิตกันเยอะๆนะครับอ่าครับเจ๊ปูแนะนำวิธีการใช้หลังจากหว่านแล้วนี่กี่วันใส่ปุ๋ยครับ
อ่า สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันนี่ใส่ปุ๋ยเลย
ค่ะ
ปุ๋ยนี่ต้องเน้นไหมว่าเป็นสูตรอะไร
สามสิบศูนย์ศูนย์ของทูเดย์เลยค่ะ
อ๋อที่ร้านนี่ขายยี่ห้อทูเดย์
ค่ะ
อ๋อก็เลยต้องเจาะจงสูตรนี้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสูตรอื่นนี่สู้สูตรนี้ไม่ได้
ใช่ เพราะสูตรอื่นปลายแดง อย่างยูเรียนี่ปลายแดงค่ะ แต่ตัวนี้ปลายไม่แดงค่ะ
อ๋อถ้าเป็น ถ้าเป็นสี่หกศูนย์ศูนย์นี่ปลายจะแดง
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเป็นสามสิบศูนย์ศูนย์ทูเดย์นี่ไม่แดง
ใช่ค่ะ
ใบตั้งไหมครับ
ใบตั้งเขียวใบตั้งค่ะใบหนาใหญ่ค่ะ
อ๋ออ๋อจุดหลักเลยนะครับหลังจาก สิบห้าวันนี่ให้หว่านปุ๋ยเลยนะครับอย่าช้าช้าไม่ได้
ค่ะ
นะต้องเร่งเพราะว่าเป็นข้าวอายุสั้นครับแล้วก็พอหว่าน
ค่ะ
สิบห้าวันหว่านปุ๋ยแตกกอเสร็จแล้วก็หว่านรับท้องเลยตอนกี่วันครับ
ตอนอายุสี่สิบห้าวันค่ะ
อ๋อสี่สิบห้าวันนี่นะเดือนครึ่งไง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดือนครึ่งนี่
เพราะมันเริ่มกลมมานแล้วค่ะ
อ๋อพอสี่สิบห้าวันนี่เริ่มเป็นกลมเริ่มเป็นมานแล้วโอ้ก็เลยต้องรีบหว่านเลย
ค่ะ ค่ะ
นะสี่สิบห้าวันนี่ช้าสุดไม่ควรเกินกี่วันครับ
ห้าสิบวันค่ะ
ไม่ควรเกินห้าสิบวันนะครับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันให้หว่านปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมักใช้สูตรอะไรกันนะครับที่ครับบ้านเขื่อนนะฮะ
ใช้ ทูเดย์ สิบห้าห้ายี่สิบห้าค่ะ
อ๋อยังใช้ ทู เดย์ อยู่เลยนะครับ
ค่ะ
สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า
ค่ะ
ตรา ทู เดย์ นะครับของสาขาบ้านเขื่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็แล้วก็มีการฉีดพ่นทางใบอะไรด้วยไหมครับ
มีค่ะ
อ่าครับอ่าฉีดพ่นทางใบมีระยะไหนบ้างครับ
ช่วงห้าสิบห้าวันก็จะเป็นชุดซิโก้เคสตองโกค่ะ
อ๋อสี่สิบห้าวันเท่ากับหว่านปุ๋ยอ่าสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ทู เดย์ ได้สิบวัน
ค่ะ
ก็ให้ฉีดซิโก้เคสตรองโกร
ค่ะ
อ๋ออันนี้ฉีดไปแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ให้ใส่บวกยาหนอนยาอะไรต้องใส่ด้วยไหมครับ
ใส่ค่ะ ทั้งเชื้อลงเชื้อราใส่หมดเลยค่ะ
อ๋อใส่เชื้อราหนอนกอบวกเข้าไปในชุดปุ๋ยน้ำฮอร์โมนนี้ได้เลย
ค่ะ
อ๋อครับอันนี้คือ หลังจากหว่านปุ๋ยมาสิบวันฉีดเลย
ค่ะ
แล้วอีกมีฉีดอีกไหมครับหรือพอแล้ว
มีค่ะ มีค่ะช่วงสลัดเกสรค่ะ
อ๋อยังมีอีก อ๋อสลัดเกสรอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
อ่าสลัดเกสร
ช่วง ช่วงที่สลัดเกสรหรือก่อนเกี่ยวสักสามอาทิตย์ค่ะ
ก่อนเกี่ยวสามอาทิตย์
ค่ะ
ครับให้ฉีดอะไรครับช่วงนี้
ปูเล่สตองโกค่ะ
อ๋อให้ฉีดตูเว่สตรองโกร
ค่ะ
โอ้ชุดนี้เลยรับประกันเลยตันสามถึงตันหกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่นะครับก็คือรอบสุดท้ายสามอาทิตย์หรือช่วงน้ำนมสลัดเกสรนะครับ
ค่ะ
ตูเร่สตรองโกรนะครับสองชุดแค่นี้ไม่ต้องฉีดเยอะ
ค่ะ
ฉีดเยอะฟุ่มเฟือย
ใช่
อ๋อแค่นี้ก็เหลือ
ตอนนี้ก็เม็ดเต่งใสแล้วค่ะ
แค่นี้ก็เม็ดเต่งใสได้น้ำหนักแล้วนะไร่ละตันสามจนถึงตันหกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรท่านใดนะครับอยากได้น้ำหนักไร่ละตันห้าตันหก ต้องใช้พันธุ์ข้าวปลูกตราไก่ทองคำแปดเก้านะครับแล้วก็ฉีดใส่ปุ๋ย ตั้งแต่สิบห้าวันแล้วก็สี่สิบห้าวันแล้วก็ฉีดฮอร์โมนสองรอบตอนข้าวตั้งท้องฟิกโกเคสตรองโกรแล้วก็ ตอนระยะน้ำนมหรือว่าสลัดเกสรนะครับ ตูเร่สตรองโกรฉีดเพียงสองครั้งเหลือเฟือไม่ต้องไปฉีดเยอะนะครับให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายต่างๆเลยนะครับ แค่นี้ก็นี่ก็คือพันธุ์ข้าว
จ้ะ
นะฮะ ดีขนาดไหนเนี่ยไก่ทองคำแปดเก้าวันนี้ผมมาเนี่ยประจักษ์กับสายตาเลยนะครับก็กำลังลงกันอยู่เลยนะครับ
ค่ะ
คิดว่าจะดีอีกนานไหมครับ
นานค่ะเพราะตอนนี้ผลผลิตมัน เยอะแล้วก็อะไรนะประชาชนก็ตอบรับดีค่ะชาวนาตอบรับดีค่ะ
อ๋อคือที่สำคัญสุดคืออายุสั้น
ใช่
ปีหนึ่งทำได้ทั้งสามรอบใช่ไหม
ใช่
แล้วก็น้ำหนักเยอะเยอะกว่าข้าวอายุร้อย
ค่ะ
Critically low battery warning.
ยี่สิบวันอีก นะครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ก็คือไก่ทองคำแปดข้าวนะพันธุ์ข้าวปลูกที่โด่งดังมากที่สุดในเขตบ้านเขื่อนแล้วก็ภาคอีสานกันนะครับครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการคุมวัชพืชกันนะครับ ว่าการคุมวัชพืชก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ผลผลิตข้าวดีหรือไม่ดีนะครับเราไปดูที่ว่าในเขตบ้านเขื่อนนี่จะใช้สินค้าตัวไหนในการควบคุมวัชพืชกันแล้วก็นิยมใช้ตัวไหนกันนะครับครับเนื่องจากตอนนี้นี่ พื้นที่เต็มไปด้วยไก่ทองคำแปดเก้าเต็มห้องเลยนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายห้องกันไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การคุมวัชพืชใน นาข้าวกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนะครับช่วงนี้เราก็มาอยู่กันในส่วนของที่เป็น กลุ่มของสารกำจัดวัชพืชและก็การบำรุงดูแลรักษาต้นข้าวนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงกันนะครับตอนนี้เราจะคุยทางเจ๊ปูนะครับในเขตบ้านเขื่อนเนี่ยการควบคุมวัชพืชนี่นิยมใช้วิธีการแบบไหนมากที่สุดนะครับคุมเลนคุมค่าหรือค่าหญ้าเล็กกันนะครับ
ส่วนมากจะคุมเลนก่อนค่ะ
อ๋ออันดับแรกเลยคือคุมเลนก่อนเลย
ค่ะ
คุมเลนนี่ใช้ตอนข้าวอายุกี่วันหรือใช้ยังไงครับแล้วก็สินค้าตัวไหนที่ได้รับการนิยมมากที่สุดในเขตบ้านเขื่อนครับ
ก็จะเป็นชอเรนเวอร์นะคะตัวนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อชอเลนเวอร์เลยโอ้โห
ค่ะ คุณตั้งแต่หวานไม่เกินสามวันค่ะ
ครับผม
ถ้าบวกกับโพลีบีทได้ยิ่งดีค่ะ
อ๋อก็คือให้ฉีดตอนอายุข้าวหลังจากหว่านศูนย์ถึงสามวัน
สาม ค่ะ
ต้องไม่เกินนี้
ค่ะ
อ่าแล้วทำไมต้องเลือกชอเลนเวอร์ในเมื่อยาคุมเลนมีเยอะแยะเต็มตลาดเลยที่เขาใช้ชอเลนเวอร์นี่เพราะอะไรครับ
แต่ เพราะแถวนี้หญ้าพุ่มพวงเยอะค่ะตอนนี้
อ๋อถ้าหญ้าพุ่มพวงเยอะนี่ใช้ชอเลนเวอร์นี่ดีกว่าสารตัวอื่นๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยทำให้การตอบรับได้ดี
ยิ่งบวก ค่ะ
อ่าครับผมแล้วก็เห็นมีโพลิบิทด้วยเนี่ยเอามาใช้ตอนไหนครับ
ช่วงอายุสามวันถึงสี่วันค่ะ
อ๋อถ้าเลยสองวัน หรือว่าถึงสี่วันแล้วนี่ให้บวกกับโพลิบิท
ค่ะ จ้ะ
อ่าเพื่ออะไรครับเพื่อทำไมต้องบวกโพลิบิท
เพื่อหญ้าที่มันขึ้นมาสามวันหญ้าพุ่มพวงมันแทงขึ้นมาแล้วค่ะ
อ๋อหว่านไปแล้วได้ประมาณสามวันสี่วันมันจะมีหญ้าข้าวนกหรือหญ้าพุ่มพวงแล้วหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนซึ่งจะแทงหน่อมาเล็กๆคล้ายๆหน่อข้าวบางทีเกษตรกรเนี่ยดูไม่ออกคิดว่าเป็นหน่อข้าวนะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยการใช้ยาชอเลนเวอร์นี่ตอนประมาณสามวันสี่วันถ้าจะให้ดีนี่ควรจะบวกโพลิบิทเข้าไปด้วยใช่ไหมครับเอาแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือว่าขายดีมากสุดเลยชุดนี้
ค่ะค่ะ
เห็นจากตั้งตรงนี้เลยมีแต่ชอเลนเวอร์เลยนะครับคุมเลนต้องชอเลนเวอร์บวกกับโพลีบิทถือว่าดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งชุดนี้ได้กี่ไร่ครับ
ได้สามถึงสี่ไร่ค่ะ
สามถึงสี่ไร่นะครับถ้าหญ้าพุ่มพวงไม่เยอะเราก็สี่ไร่แต่ถ้าหญ้าเยอะๆสามไร่จัดไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผลกระทบกับหน่อข้าวไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่บัตรไม่อะไรเลยค่ะ
ไม่ ไม่บัดไม่งันไม่งอเลย
ค่ะ
อ๋อในขนาดหน่อข้าวเล็กๆนะครับชอเลนเวอร์และโพลีบิทนี่ไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับแล้วชอเลนเวอร์นี่ถ้าเจอหน้าฝนมานี่เจอฝนตกเจอเป็นไรนะฮะ
ยิ่งไม่เป็นไรค่ะยิ่งดีเลยค่ะ
อ่านี่คือชอเลนเวอร์
ทนฝนค่ะ
อ่าทนฝนอ่าเป็นรุ่นทนฝนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนสารตัวอื่นๆนะตระกูลบิวทาคลอนี่โดนน้ำโดนฝนไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นชอเลนเวอร์บวกโพลิบิทนี่ทนฝนไม่กลัวฝน
ค่ะ
อ่าครับอันนี้ก็คือคุมเลน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ต่อจากคุมเลนเป็นอะไรครับคุมค่าทางนี้นิยมไหมครับ
นิยมค่ะ
นิยมเหมือนกันอ้าวทีนี้ทางนี้ที่ขายดีสุดจะเป็น
ค่ะ ใช้เป็นบิวพานิวค่ะ
บิวพานิวนำเลยครับ
ค่ะ ใช้บิวพานิวช่วงอายุหกวันถึงสิบสองวันค่ะ
ครับผม
ถ้าบวกกับโพลีบิทได้ยิ่งดีค่ะแล้วก็ อวอนกาดค่ะ
อ๋อ บิวพานิวเนี่ยเป็นยาระยะคุมและฆ่า
ใช่ค่ะ
เจ็ดถึงสิบสอง วันหลังหว่าน จะให้ดีเนี่ยให้บวกเข้ากับโพลีบีท
ค่ะ
อ่าแล้วก็อาวอนกาดเห็นว่าตัวนี้นี่ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขาดเมื่อไหร่นะหญ้าหลุดมาทันทีเลยนะครับสำหรับอาวอนกาดนี่นะครับอ๋อแปลว่าตัวนี้คุ้มค่าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้บิวพานิวโพลีบีทอาวอนกาด
ค่ะ
นะหนึ่งชุดนี้นี่ฉีดได้กี่ไร่
อันนี้สามถึงสี่ไร่เหมือนกันค่ะ
สามถึงสี่ไร่เหมือนกันก็เป็นว่าถ้าหญ้าเยอะๆหญ้าจนเต็มแผ่นดินนี่ก็สามไร่แต่ถ้าหญ้าปกติบางๆไม่เยอะมากก็สี่ไร่ได้
ค่ะ ค่ะ สี่ไร่ค่ะ
ห้าไร่นี่ได้ไหม
ห้าไร่มันจะจางไปค่ะ
อ๋อห้าไร่นี่มันจะจางไปนะ
ค่ะ
ตามการแนะนำของกรมวิชาการเกษตรนะขวดหนึ่งไม่ควรเกินสี่ไร่สามไร่นี่สำหรับหญ้าเยอะๆเนี่ยจัดไปเลยนะครับสามไร่อันนี้ก็คือคุมค่าหญ้า
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบสอง วันหลังหว่านอ๋ออันนี้นะครับก็ในเขตทางบ้านเขื่อนนะครับอ่าวางก่อนก็ได้ครับเราก็มาคุยเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าควบคุมวัชพืชซึ่งการคุมวัชพืชนี่มีความจำเป็นต่อการทำนาอันดับต้นๆเลยนะครับ ต่อให้ดีขนาดไหนถ้าคุมวัชพืชไม่อยู่นะครับมีแต่หญ้านะครับมีแต่หญ้าโดยเฉพาะตอนนี้หญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวงเป็นวาระแห่งภาคอีสานเลยนะครับ เยอะมากๆแล้วก็ดื้อมากๆในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นการใช้ยาเนี่ยจะต้องมาปรึกษาที่ทางร้านนะซึ่งเราได้มีการพัฒนาสินค้าต่อไปเรื่อยๆนะเพื่อเอาให้ทันกับวัชพืชที่เกิดขึ้นในนาข้าวเพื่อที่ชาวนาจะได้ผลผลิตดีๆไร่ละตันขึ้นนะหรือว่าถ้าเป็นไก่ทองคำแปดเก้าอย่างที่เจ๊ปูได้แนะนำไปนะครับก็ สิบห้าวันหว่านปุ๋ยรอบแรกสี่สิบห้าวันหว่านปุ๋ยรอบสองฉีดฮอร์โมนสองรอบนะคุมวัชพืชคุมเลนหรือคุมค่ารับประกันเลยไร่ละตันขึ้นนะสูงสุดเขตนี้ได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลต่อไร่นะครับวันนี้ก็เจ๊ปูมีอะไรที่จะฝากแฟนคลับฝากร้านที่แฟนคลับเฮียอู๊ดไทยเจริญแล้วก็ชาวนาทั่วภาคอีสานและทั่วประเทศไทยได้เลยครับเชิญครับ
ค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะไก่ทองคำแปดเก้าได้ผลผลิตเยอะที่สุดนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าโอ้ย้ำเลยชอบมากไก่ทองคำ
ชอบค่ะ
อ่าจับความรู้สึกเจ๊ปูเลยเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะประทับใจกับไก่ทองคำเอามากๆไปว่าขายเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกค้ามาเล่าเวลาลูกค้าได้ไร่ละตันขึ้นตันห้าตันหกนี่รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจกับเขาด้วยค่ะ
อ่าดีใจด้วยเลยนะครับ
ค่ะ
เนาะอันนี้ในฐานะพวกเราเป็นพ่อค้ากันนะครับเราก็มีความตั้งใจนะเจตนาอันดับแรกอันดับหนึ่งของเราคือขอให้ชาวนาได้ผลผลิตเยอะๆอย่างได้ไม่ได้ขอให้ไร่ละตันขึ้นนะแต่ใจจริงๆอยากให้ได้ไร่ละตันห้าถึงตันแปดเลยนะครับสำหรับผมนะฮะครับนี่เพราะฉะนั้นการเลือกสายพันธุ์ข้าวปลูกที่จำเป็นเอามากๆนะครับจำเป็นที่สุดเลยเบอร์หนึ่งเลยคือการเลือกสายพันธุ์ข้าวปลูกแล้วก็ต้องเป็นตราที่มาตรฐานนะอันดับที่สอง คุมวัชพืชให้อยู่ นะครับแล้วก็อันดับที่สามฉีดเร่งเต่งจับให้ออกรวงได้สุดเพียงเท่านี้นะครับไร่ละตันห้าตันหก เกษตรกรก็จะได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเจ๊ปูมากๆเลยนะครับขอบคุณคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ครับก็ในโอกาสหน้าเราก็จะไปเยี่ยมสาขาต่อๆไปเลยนะครับถ้าใครสนใจนะอยู่ในเขตขอนแก่น มหาสารคามกาฬสินธุ์นะจังหวัดใกล้เคียงทางนี้นะครับก็สะดวกมาที่สาขาบ้านเขื่อนร้านไทยเจริญพาณิชย์ก็แวะเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข้าวเจ้านาปรังพื้นแค่นาต้นเตี้ย แต่ก็ดีระแค่ที่ไม่หวั่นหวั่นไหว ทนหนาวได้หมดห่วงผลผลิตสูง ถึกใจทนทานไทยชาวนา ชาวนาภาคอีสานคักแท้นาไปทองคำคิดชื่อเจ้าของแท้ใช่ไหม ทุกกระสอบต้องมีโลโก้ชัดเจน กระสอบสีแดงแท้แน่นอนแน่ไปทองคำคิดชื่อเจ้าข้าวนี้ดีต้องเตี้ยแต่ก็ดีชาวนาจำได้ ทนทานทนหนาวผลผลิตสูงไว สารพัดคุณสมบัติชาวนาไทย